มาทุกคนรอบนี้ challenge ประจำวันรอบที่2แก้ตัวนะ เราจะพยายามมีสติให้มากขึ้น <laughs> แต่เราก็ไม่เคยเล่นไง มันก็แพ้อยู่แล้ว จะพยายามตั้งใจดูนะคราวนี้ จะพยายามตั้งสติตั้งใจ โอเค อือฮึ อันนี้คือ damage -1เลือด-1ใช่ไหม เอาอะไรไปดีทุกคน เอาอันนี้ โอเค <laughs> ไม่รู้ว่าเลือกการ์ดถูกไหมเนี่ย อันนี้ทำอะไร อือฮึ อ่ะ turn แรกเราเล่นไม่ได้นะ โอ้โห ทำลายเลยเหรอ โหดเกิน อ่ะ เราจั่วการ์ด1ใบ โอเค เพิ่มเลือดละกันนะทุกคน ให้มันอยู่ การ์ดของมันก็ต่างจากเดิมนะ มันก็เล่นไม่เหมือนเดิมเหมือนกัน ตัวนี้ทำอะไรได้ Pot of Gold อ่ะ วางขวางไปนะทุกคน แล้วก็วางตัวนี้ด้วย <laughs> Pot of Gold คือ อ๋อ จั่วการ์ด3ใบนะ อ่ะ เขาก็เล่นดีนะทุกคน คือบอทเกมนี้มันเก่งมากนะ <laughs> อ่ะ เราได้จั่วการ์ดเพิ่ม อ๋อ ถ้าเล่นบนการปูพื้นใช่ไหม มันจะทำโบนัส attack นะ โอเค ส่งอะไรไปดี ส่งเดดลี่ไปแล้วกันนะ อ่ะ ส่งเดดลี่ไป โอ้โห เขาส่งเห็ดมานะ damage +2 อ่ะ เราโจมตีไป4 damage เขาโจมตีมา2เล่นเด้งแพนไหม อ่ะ เล่นตัวนี้ดีกว่านะ มี skill Frenzy นะ แล้วก็มี skill Hunt คือไล่ตามพืชที่ลงใหม่ โอ้ เขาจัดการเลยนะทุกคน เก่ง เก่ง เป็นบอทที่เก่งมาก อ่ะ เราตาม damage ไปนะ เราตามพืชที่ลงใหม่ก็คือเห็ดเมื่อกี้นะ อย่างน้อยก็ทำลายเห็ดได้1ตัวแหละ <laughs> แต่มันคุ้มไหมเนี่ย อ่ะ จั่วการ์ดให้เรานะ Pot of Gold จั่วการ์ด3ใบ โอเคเลือดเราเหลือ14นะทุกคน ตานี้เราเดี๋ยวเราโดนลง <laughs> เด้ง plant ไหมเอาเด้ง plant ไปไว้นะ ตรงนี้ อ่ะ แค่นี้ก่อน เมื่อเห็ดถูกทำลายจะสร้าง2 damage กับ random plant กับซอมบี้เอ้ยซอมบี้กับซอมบี้ฮีโร่ของเราสร้างแบบ random นะ โอเค เด้งตัวนี้ไปแล้วกัน อ่ะ มาทางไหนกลับไปทางนั้น แล้วก็จั่วการ์ด3ใบนะ ถ้าเรายิ่งมีการ์ดเยอะเรายิ่งได้เปรียบนะทุกคน <laughs> รอบนี้โจมตีไป1 damage ยังไม่ใช้ละกัน เล่นตัวอะไรดีเนี่ย อ๋อ ถ้าเล่นในการปูพื้นใช่ไหม มันจะทำ bonus attack คือเราปูพื้นที่หลังก็ได้เหรอ ตัวเนี้ยเราไม่รู้นะ <laughs> พื้นมันมูลค่า2ใช่ไหม โอเค 2 3 4 แสดงว่าเราเล่นได้3 เอาตัวนี้ละกัน Evolution ดีไหมทุกคน อ่ะ ยังไม่ Evo นะ เอา skill Strike Through มา เขา Evo เองเลย <laughs> 5 damage โดนเต็มๆนะ รอบนี้ โอเค จะเล่นแบบนี้ก็ได้ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม อ่ะ เล่นเด้งกับเล่นไก่ โอเค โอเค ทำ1 damage นะ โอ้โห เมื่อเห็ดถูกทำลายจะทำ2 damage กับ random โอ้โห เพิ่ม อันนี้ให้เห็ดด้วยนะ เด้งมันออกไป แล้วก็อันนี้แพนนะ damage -1 เลือด-1 เอาตัวนี้เนาะ เอาตัวไหนดีเนี่ย เอาตัวนี้เนาะ มันจะได้ถูกทำลาย โอ้โห มันก็โหดนะทุกคน มันสร้าง random เลยอะ เนี่ย พอเห็ดถูกทำลายมันก็จะสร้าง damage random นะ โอ้โห ไปโดนตัวเราด้วย โอ้โห สร้างเห็ดมาเพิ่มอีก ไก่เราหนีนะทุกคน ทำลายไก่เราอีก จะโหดอะไรขนาดนั้น ทำไงดีทุกคน เราเล่น Pirate ตัวนี้นะ เป็น Amphibious Strike Through ด้วยนะ ของโหดมาแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะทำลายเราได้ไหมนะทุกคน อ่ะ สร้าง Random Imp ใช่ไหม ตัวนี้ โอเค มี skill Strike 2นะ ก็คือยิงทะลุพืชได้ โอ้โห ยังจะเล่นเห็ดตัวนี้อีก โอ้โห มันมีกี่ตัวเนี่ย ตายแล้ว โอ้โห ทำ2 damage ทำ2 damage ทำ2 damage โอ้โห ทำ2 damage ทำ2 damage ทำ โอ้ โอเค ทำให้ฮีโร่เราบ้างแล้วนะ อ่ะ freeze freeze ไม่ได้ freeze ไม่ได้ อือหือ ตื่นเต้นมากทุกคน <laughs> จะรอดไหมเนี่ย อ่ะเรา freeze plant ได้นะ อันนี้มี skill Strike 2กับ Deadly อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ละกัน ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ดีกว่านะ แล้วก็2 3โอเค ไหวไหมเนี่ย โอ้โห 5 damage อะ ไม่รู้ว่าเราวางพื้นนี้มันจะโจมตี double attack ให้ไหมอ่ะ มันบอกนะ เนี่ย เมื่อเล่นพื้นนะ มันจะทำ bonus attack ไม่รู้ว่ามันจะ bonus attack ให้ไหม ถ้ามัน bonus attack ให้เราก็ชนะนะทุกคน ไม่รู้ว่าเราคิดถูกหรือเปล่า อ่ะวาง <laughs> ชนะสักที ลุ้นแทบตายนะ โอเค ภารกิจประจำวันเรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้โห ลุ้นมาก 200 โบนัสนะ เขาไม่แจกเพชรเลยอะภารกิจประจำวัน <laughs> เขาแจกการ์ดฟรีเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อย มาเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย